ตัวนี้เราคุยกันแบบสบายๆแล้วกันท่านผู้ชม ตัวนี้เราจะไม่ซีเรียสกันนะครับ เราจะคุยกันแบบสบายๆ ผมรู้จักยี่ห้อ KZ นะ เขาชื่ออะไรอะไรโนโนเซนิตอะไรใช่ไหม KZ เป็นหูฟัง ที่ดังในตลาด ราคาไม่แพงบ้านเราเนี่ยมาสักพักใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่มากๆแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย เคยสนใจกันนะแต่พอไปอ่านดูเขาบอกอ๋อ KZ เป็นหูฟังเน้นเบส ผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบหูฟังเน้นเบสนี่นะสินะครับ ผมก็เลย ไม่ เรียกว่าอะไร วงจรชีวิตยังไม่โคจรมาเจอ KZ สักที นะครับ จนล่าสุดล่าสุดของล่าสุด มีอย่างน้อย มีท่านผู้ชมอย่างน้อย2คน นะครับ อย่างน้อย2คน มาคอมเมนต์ผมบอกว่า พี่เอ็มครับ อยากให้พี่เอ็มได้ลองหูฟังตัวหนึ่งจังเลย อยากให้พี่เอ็มได้ลองหูฟังตัวหนึ่งจังเลย ผมก็ถามกลับไปว่ามันดียังไง ผมก็ถามไปว่ามันดียังไงเหรอนะครับ เขาก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกมันถูกดี ผมก็ถามไปว่า มันถูกขนาดไหนเหรอไอ้หูฟังถูกๆผมก็ลองมาเยอะแล้วนะ บอกพี่มันแค่ เขาบอกเขาซื้อไม่ถึง100 บาท <laughs> โอ้อะไรนะ เขาบอกเขาซื้อไม่ถึง100 บาท ผมบอกเฮ้ยมีเหรอหูฟังไอ้ไม่ถึง100 บาทผมก็เคยซื้อให้แม่ผมใช้นะเป็นหูฟัง AirPods ปลอมๆอ่ะนะครับ ตอนนั้นนะ แม่ผมก็ไม่ถนัดหูฟังที่เป็นไร้สายเท่าไหร่เขาบอกเขาขี้เกียจชาร์จนะครับ ก็เลยตอนนั้น เขาใช้ iPad ผมก็เลยไปซื้อหูฟัง AirPods แบบ มันไม่ปลอมหรอกมันของยี่ห้อจีนๆอ่ะแต่มันเป็นหูฟังที่ทำทรงเลียนแบบ AirPods อ่ะนะครับราคา180 190แถวเนี้ย ใช้เหมือนเช่าใช้ท่านผู้ชมใช้ได้ 4-5 วันใช้ได้10 กว่าวันก็สายขาดในไม่มีเสียงละเพราะคนแก่นะบางทีเขาใช้แล้วหล่นมั่งสายดึงตึงกระชากอะไรเงี้ยนะครับ ล่าสุดผมไปซื้อ790 บาทซื้อ AirPods ของแท้เลยซื้อกับ Apple เนี่ย Apple Store นะ ใช้มา2 ปีละ ยังไม่เจ๊งเลย ผมก็ถามว่าข้างซ้ายดับหรือยังข้างขวาดับหรือยังสายขาดในบ้างไหม ยัง ที่เห็นหน้าตาธรรมดากองแกงกองแกง AirPods อ่ะ เขาเรียกอะไรไม่ใช่ AirPods EarPods หูฟัง Apple รุ่นโบราณสุดที่มีสายอะ แต่ของแท้นะ หูฟัง EarPods ผมพูดผิดหูฟัง EarPods 690 หรือ 790นี่แหละไม่แน่ใจเสียงก็งั้นๆนะ แต่แม่ผมใช้มา2ปีแล้ว ผมเห็นนะหล่นประจำ หล่นมั่งกระชากดึงมาหลับหล่นมั่งกระชากมั่ง2ปีแล้วยังไม่เจ๊งเลยสองข้างเสียงยังเท่ากันเป๊ะ แต่ซื้อ190 150พังไปไม่รู้ 3-4 คู่แล้วอะซื้อเซเว่นอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยไม่คิดว่า มันจะมีหูฟังราคาไม่ถึง100บาทด้วย แต่พอผมเข้าไปดูโอเคไม่ถึง100บาทคือสั่งจากจีน แต่ถ้าสั่งโฮลิไซโฮลิไซก็ขายนะคือ KZ EDC Pro เนี่ยแหละที่มีท่านผู้ชมเนี่ยถามเข้ามาเนี่ยโฮลิไซ supporter ของเรามีขายแต่โฮลิไซเขาไม่ได้ขายราคานั้นนะครับ เขาขายราคา ปกติมีประกันรู้สึกจะประกัน3เดือนมั้งนะครับไปดูกันนะ เนี่ยนี่ราคาโฮลิไซนะครับ220บาทถึง279บาทนะครับก็แล้วแต่ว่าเป็นตัวที่มีไมค์ไม่มีไมค์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็มี2รุ่นนะ ในเนี้ยเขาขายบอกว่าถ้าเป็นตัวที่มีไมโครโฟนใช่ไหม นี่เขามี รุ่นที่220บาท จะเป็นสาย ธรรมดานะเป็นสาย ทองแดง OFC ธรรมดาแจ็ค 3.5 นะครับ ถ้าเป็น รุ่น OFC มีไมค์ก็จะราคาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเป็น249บาทนะครับ มีไมค์เป็น OFC มีไมค์มีปุ่ม control อะไรเงี้ยนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง จาก220บาทเพิ่มขึ้นมา29บาท สำหรับคนที่ต้องการ ฟังก์ชันไมโครโฟนกับปุ่มรีโมทคอนโทรลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มีรุ่นที่เป็น SPC ก็คือเป็นสายทองแดงเคลือบเงินนะครับ SPC Silver Plate Copper นะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็อัพเพิ่มขึ้นมาอีก29บาทนะเป็นหัว 3.5 ธรรมดานะครับเพิ่มมา29บาท แล้วถ้าเป็นสายทองแดงเป็นสายเงิน ที่มีไมโครโฟนด้วยก็เพิ่มหน่อยแพงสุดละ279บาท ราคาแบบว่ากลัวรวยนะครับกลัวรวย กลัวรวย ออกเสียงให้ถูกเดี๋ยวมัน <laughs> กลายเป็นคนละคำเพราะฉะนั้นตัวนี้รุ่นถูกสุดที่ท่านผู้ชมหาซื้อได้คือ220บาท จาก Holy s i Supporter ของเรา ส่วนใครจะหาได้ถูกกว่านี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ไม่บังคับกันแต่ ถ้าอยากสนับสนุน Supporter ของ AV Tech Guide ซื้อ Holy s i ซื้อได้ในราคานี้นะครับ และสินค้า มีประกันศูนย์ไทย3เดือนนะถ้าจำไม่ผิดนะประกันศูนย์ไทย3เดือน นะครับ เจ๊งเสียเคลมได้เปลี่ยนได้ภายใน3เดือนนะครับตัวนี้เป็นตัวประหยัดของเขาแล้วนะครับ ตัวนี้ body ดูดีกว่า ST7 เมื่อกี้อีก ดูจากรูปนะ body เรียกว่าอยู่ในเกรดเดียวกับ ST7 ดูดีกว่านิดหนึ่งนะนิดหนึ่ง <laughs> ประมาณนี้เนี่ย KZ ก็ชื่อ Knowledge Zenith นะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดเลย รุ่นราคาถูกๆนะครับ รุ่นไม่แพงนะครับ เป็นน่าจะ Dynamic Driver ตัวเดียวนะ หูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic เดี๋ยวซูมหน่อย ราคานี้ไม่ต้องดูสเปค หยิบแล้วก็ฟังได้เลยนะ หูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic Bass ทรงพลังเส้นโค้งเสียงที่น่าทึ่งหูฟังระดับไฮไฟในราคา budget ที่จับต้องได้นะครับ ให้เสียงเบสพุ่งอย่างแม่นยำและเต็มอิ่ม ให้รายละเอียดเสียงที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกร็อกหรือแจ๊สอะไรเงี้ยนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นเป็น Driver Dynamic ที่ทาง KZ พัฒนาขึ้นเองนะครับ ตัวนี้เป็น KZ ตัวแรกของผมเลยนะ คือราคาเนี้ยถ้าจะเบสเยอะผมก็ไม่ติอ่ะจริงๆราคาเนี้ยควรจะเบสเยอะด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าไม่มีเบสเสียงมันจะเน่ามากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีกำลังขับ 25 โอห์มไม่น่าจะใช้ impedance นะครับ 23.5 โอห์มก็คือทั่วไปนะครับ ความไวเสียง 108 เดซิเบลนะครับ การตอบสนองความถี่นะครับ 20 เฮิรตซ์ถึง 40K ไม่ธรรมดานะ สายเคเบิลถอดเปลี่ยนได้นะครับ ออกแบบรูปลักษณ์ที่สวยงาม ตามหลักสรีรศาสตร์เคเบิลมี 2 เวอร์ชันก็คือรุ่นทองแดงธรรมดากับทองแดงเคลือบเงินนะครับ แล้วก็มีรุ่นที่เป็น inline microphone แล้วก็เป็นปุ่ม multifunction นะครับ ดูในรูปสวยเนาะ ตัวจริงก็ไม่ได้ต่างจากในนี้สักเท่าไหร่นะครับ ตัวจริงก็ไม่ได้ต่างจากนี้สักเท่าไหร่ ขั้วต่อเดี๋ยวนะเช็คก่อน ขั้วต่อเป็นอะไรวะ ขั้วต่อเป็น 0.7 0.78 2 pin 0.78 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะดูจาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แต่ราคานี้คงไม่มีใครอยากอัปเกรดสายมั้งนะครับ เดี๋ยวดูเช็คก่อนเช็คก่อนนี่ตัว Dynamic Driver นะ Self Develop นะครับ พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ ราคานี้ควรพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ เพราะถ้าซื้อเขาเนี่ยมันจะขายไม่ได้นะครับ ราคานี้นะครับเดี๋ยวให้ดู สายถอดเปลี่ยนได้ มีความคงทนอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นี่ตัวนี้สายจะแบนๆนะสายแบนๆจะไม่ใช่สายตีเกลียวอะไรทั้งสิ้นนะเป็นสายง่ายๆเลยโครงสร้างง่ายๆแบนๆนะมีปุ่ม control นะรับวางสายได้ Play Pause ได้แล้วก็เนี่ยก็คล้ายๆที่เมื่อกี้ผมลองให้ดูกับไอตัวของไอ้อะไรเมื่อกี้สายอะไรวะที่มันมีไมค์ในตัวนะครับ ก็คือเป็นปุ่ม multi function ไอตัวอะไรนะ ตัว EW 300 DSP ไอปุ่มนี้ก็ปุ่ม basic นะกด2ครั้งข้ามเพลงกด3ครั้งย้อนเพลงอะไรเงี้ยนะอันนี้ basic นะรับสายวางสาย ขั้วต่อเป็น 0.75 นะครับเป็น pin type เป็น 0.75 นะครับ ตัวนี้เป็น 0.75 นะครับ หาเปลี่ยนยากเนาะ 0.75 นะครับ แต่ราคานี้อย่าไปเปลี่ยนมาเลยใช้มันแบบนี้แหละคุ้มแล้วนะครับ ตัวในรูปเนี่ยกับตัวจริงก็ใกล้เคียงมากนะครับใกล้เคียง รูปเนี่ยไม่ได้เกินจริงนะครับตัวจริงก็ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ขั้วต่อตรงนี้เป็น ปั๊ม RL ตัวเล็กๆดูยาก แต่ไม่ค่อยได้ถอดบ่อยๆอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับกลับมาดูตัวจริงกันดีกว่า ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะ ราคาดีแล้วก็ supporter ของผมมีขายด้วยเพราะฉะนั้น ผมคิดไม่นานเลยนะครับ คิดไม่นานเลยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับใครที่ ต้องการก็สั่งจาก Holy Site ได้นะครับสินค้าประกันศูนย์ไทยนะครับ ราคาสูงกว่าแต่ชัวร์กว่านะครับเคลมได้อะไรได้ให้ดูกล่องนะ ก็สเปคเมื่อกี้นั่นแหละที่บอกไปนะครับ ปลั๊ก 3.5 Single End Impedance 23 โอห์มตอบสนองความถี่ 20 เฮิรตซ์ถึง 40K นะครับ 40K ก็ 40,000 เฮิรตซ์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ มีอะไรล่ะ ความไว108 เดซิเบลนะครับ108 เดซิเบลที่ 1 มิลลิวัตต์นะครับก็ค่อนข้างไว ประมาณนี้ ตัวกล่องเมื่อกี้ไอ TRN ST7 ว่าง่ายแล้วไอตัวนี้ง่ายกว่า ไอตัวนี้ง่ายกว่า ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว ผมสั่งมา2ตัวนะตัวเงินตัวหนึ่งตัวที่เป็น ไม่รู้ตัวไหนไอ้นี่สายเงินคืนนี้ เนี่ยอันนี้ให้ดู ไอ้ตัวเนี้ยไม่มีเบ้าใส่อะไรมาเลยทุกอย่างใส่ถุงหมด ข้างในมีเปลือกพลาสติกอันเดียว กล่องกระดาษใบเดียว อย่าถามหาเคสนะครับมันให้จุหูฟังมันมากกว่า1ไซส์ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ อันนี้ผมฉีกสดๆเลยตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะนะ เนี่ยให้ดูว่า ตัวหูฟังมาไงนะ บังเอิญสั่งมา2ตัว เนี่ย ใส่ถุงทุกอย่างใส่ถุงหมด การกระทงการกระแทกไม่ต้องพูดถึงครับ มีเปลือกอย่างเงี้ยอันเดียวมาให้มานะถุงนี้ก็เป็นถุง จุกหูฟังมั้งนะครับแล้วก็ถุงสายมีถุงหูฟังถุงสายแล้วก็ถุงจุกหูฟังใส่ถุงหมด อย่าหวังว่าจะมีโฟมกันกระแทกอะไรเงี้ย200เท่าไหร่20 บาท ถ้าสั่งแบบ มีประกันศูนย์ไทยนะครับจากโฮลี่ไซ220 บาทให้จุกหูฟังมา3ไซส์นะครับเป็นจุกซิลิโคนแบบมีจีบจีบอุตส่าห์แอบมีจีบจีบขึ้นมานิดนึงน่าจะเป็นดีไซน์ของทาง KZ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเห็นไหม ตรงปลายมันเหมือนฮะเก๋า ที่มีจีบจีบขึ้นมาหน่อย ผมก็ไม่รู้ว่าข้อดีของมันคืออะไรนะครับแต่ว่าใส่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ซีลเสียงได้ดีนะ3ไซส์ผมก็เลือกมาสักไซส์หนึ่งนะครับแล้วก็ รุ่นสายเงินเนี่ยสายดูดีเลยนะสายเงินเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นสายเวอร์ชั่นมีไมโครโฟนนะ สายเงิน สายเป็นแบนๆอย่างนี้นะ background มันแย่งโฟกัสไปหมดใช่ไหม นี่สายเป็นเงินแบนๆเนี่ยสายก็ไม่ได้ใหญ่นะ แบนๆสายสมราคาแล้วกันอ่ะเพราะตัวนี้จะมีขั้วเยอะหน่อยนะครับเพราะเขามีไมโครโฟนมาด้วยนะครับ สายสีเงินเวอร์ชันสายสีเงิน ขั้วไมโครโฟนจะเป็นขาวๆนะครับนี่เป็นไมโครโฟนก็อย่าไปคาดหวังมันมากนะคงจะเป็นไมค์แบบธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับมีปุ่ม multifunction นะครับ อันนี้เป็นขั้วต่อ 0.75 นะครับเขาพูดชัดๆแล้ว 0.75 ฝาครอบหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตัวมันก็ไม่ได้มีอะไรยื่นมามากนะเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้เป็นขั้วต่อ 0.75 นะครับ 2 pin 0.75 ที่ตัว body เป็นนี้ มันไม่ได้ยื่นมาเห็นไหมมันก็เป็นเรียบๆอะแต่เขาบอกว่าเป็น 0.75 นะครับ เห็นไหม body เกินราคาไหม body สู้ TRNSC7 ได้ไหม ผมว่าเลเวลเดียวกันอะแต่ขายถูกกว่าเยอะ เนี่ย แล้วนี่มันดู มันเป็น body ใสที่ดูมีคลาสอ่ะ เนี่ยดีไซน์สวยนะสวยเกินราคาไปเยอะมากๆดูสิ ซิลิโคนขนมจีบด้วยอ่ะเห็นไหม ให้ดูไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงแผงหน้าที่มันซ่อนอยู่ใน เรซินอีกทีหนึ่งอะผมว่ามันดูมีคลาสดีนะ มันดูแพงกว่าราคามันเยอะมากนะ อ่ะคราวนี้เรื่องเสียงตัวนี้ไม่ต้องทดสอบแบบไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยนะครับ เล่าให้ฟังเลยง่ายๆ ไอ้ตัวนี้ตัวทองแดงเป็นแบบนี้ในสายทองแดงแบบนี้ สายทองแดงก็คือสีทองแดงนั่นแหละนะครับสีทองแดงธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ตัวทองแดงเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสีดำ ไมโครโฟนกับปุ่ม multifunction จะเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นสายเงินจะเป็นสีขาว ประมาณนี้นะ อ่ะ เล่าให้ฟัง ตัวนี้ 3.5 ธรรมดานะครับ ที่ขั้วมันเยอะเพราะมันมีไมโครโฟนแค่นั้นเองนะครับ เล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเลย ถามว่าราคานี้ ควรคาดหวังอะไรไหมควรครับเพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วเสียง เรียกว่าไม่ได้เรื่องเลยฟังแล้ว เสียงบี้บี้แบนแบน20 บาทก็แพงครับท่านผู้ชม นะ อย่าว่าแต่100 200เลย ถ้าเสียงบี้บี้แบนแบน20 บาทก็แพง นะครับ ผมฟังครั้งแรกปุ๊บ โห เสียงอย่างนี้ ถ้าเป็นยุคตอนที่ผมเล่นหูฟังอินเอียร์ใหม่ๆนะ เสียงอย่างเงี้ยผมว่า ต้องมี 1,500ไอ้นี่ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะ ผมเคยเล่น ไวแสง VR2 มาก่อนนะ V เซงอ่ะ V เซงตอนนั้นที่มั่นคงเขาขายอ่ะ ผมว่าไอ้นี่ดีกว่า V เซงอีกอ่ะ V เซงขาย 1,800 อ่ะ แต่อย่างที่บอกนะ หูฟังพวกนี้มันพอมันข้าม generation มานะ เรา มันก็พัฒนาขึ้นมาเยอะมากแล้วนะไอ้นี่มาที่หลังนะ ผมว่าเสียงมันไม่ใช่200อ่ะ ผมว่าเสียงมันไม่ใช่400อ่ะ ผมว่าเสียงมันเกินราคา ตัวนี้เนี่ยถามว่า ถ้าราคาที่ ถ้าไม่ใช่ KZ ละกันอ่ะถ้าไม่ใช่ KZ ขายอ่ะ KZ นี่เป็นผมรู้ว่าโรงงานใหญ่เป็นผู้ผลิตหูฟังที่ อาจจะมีโน้ตฮาวในการผลิตในราคาประหยัดหรืออะไรเงี้ย ถ้าเอาเรื่องเสียงอย่างเดียวนะ หูฟังตัวนี้สามารถขาย 600-700 ได้สบายๆนะ เพราะฉะนั้น ผมคงไม่ต้องบอกว่า220คุ้มไหม หรือว่าท่านผู้ชมถ้าสามารถหาซื้อได้ในราคาต่ำกว่านั้น ก็ไม่ต้องบอกนะว่าคุ้มแค่ไหน คือหนึ่งเลยฟังปุ๊บ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดเลยคำว่ามีอะไรผิดก็คือท่านผู้ชมลองเข้าเซเว่นอะแล้วไปหยิบหูฟังมาสักรุ่นหนึ่งนะครับหรือว่าเดินไปตลาดนัดแถวบ้านนะครับ ลองหยิบหูฟังที่เขาขายอยู่ตามกองตามตลาดนัดนั่นแหละ เราจะคาดหวังได้ว่าหูฟังพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกันนะอาจจะไม่ได้เป็นทุกตัวนะ ถ้าเราสุ่มหยิบขึ้นมามั่วๆสักตัวหนึ่งเนี่ย มันมักจะมีพอเราเสียบฟังปุ๊บเนี่ยมันมักจะมีความ กูก็คาดว่ามันก็คงเป็นแบบนี้แหละ อยู่ในนั้นนะครับมันก็คงจะเป็นแบบนี้แหละอยู่ในนั้นแต่อันเนี้ย มันไม่มีเสียงแบบนั้นนะเสียงแบบว่าอ๋อกูคิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้แหละ เฮ้ยกูคิดไว้แล้วมันได้แค่นี้แหละ มันไม่มีเสียงนั้นนะ แต่ถ้าถามว่ามันถึงขั้นเลิศเลอแบบโอ้โหฟังปุ๊บ ถึงขั้นแบบ โอ้โหขนลุกซู่ไม่ถึงขั้นนั้นนะ มันไม่ถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่า มันฟังแล้วไม่ได้มีอะไรผิดอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะ โดยเฉพาะเมื่อเรามองโหราคาแค่นี้ทำได้ไงว่าเสียงเงี้ยนะครับ คือผมว่าถ้าไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่ผลิตดอกลำโพงแบบไอตัว driver เองหรือว่าทำทุกอย่างเองหมดทำสายเองทำนู่นทำนี่เอง ผมว่าราคานี้ไม่มีทางขายได้เลยจริงๆไม่มีทางขายได้เพราะว่า เอาแค่ว่าเฉพาะถ้าคุณสั่งตัว driver มา2ตัว เอาถูกที่สุดอ่ะก็ ผมว่าต้องมีเป็นร้อยแล้วอะ ถ้าคุณสั่งแบบ เป็นแง่ของโรงงานนะคือให้คนอื่นผลิตให้คุณอ่ะ ไอ้นี่เป็นไปได้นะว่า KZ เขาทำเองป่ะไม่รู้ body ฉีดเองอะไรเองนะสายเสยทำเองหมดเลยมันถึงจะคุมราคาได้ขนาดนี้นะครับ เป็นหูฟังที่ซื้อได้เลยท่านผู้ชม ถึงคุณจะสมมติคุณฟังแล้วคุณไม่ชอบว่ะเบสเยอะไปหน่อยคุณก็ไม่เกลียดมันอ่ะคือมันเป็นเสียงที่แบบว่าเอาง่าย ผมอะโพสต์อย่างเงี้ยไปใน Facebook แล้วก็มีรุ่นน้องผมคนนึง แต่ผมยังไม่ได้เปิดให้ดูนะ เขาส่งข้อความมาหาผมว่า อันนี้ไม่ได้เปิดให้ดูกันเพราะผมไม่ได้เซ็นเซอร์ชื่อเขาไว้นะ ผมพิมพ์ไปประมาณว่าซื้อได้เลย ไม่ได้มีความ คือไม่เรียกโอกาสเรียก โอกาสผิดหวังน้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ผมโพสอะไรไปนะ ผมโพสไปประมาณว่า ของดีซื้อได้เลยครับราคานี้หาเสียงแบบนี้ได้ยากมากถึงมากที่สุด blind buy ได้เลยคือหลับหูหลับตาซื้อได้เลยนะเสียงมหาชนอย่างนี้ถึงไม่รักก็เกลียดไม่ลงครับ สินค้าประกันศูนย์ไทยมีขายที่โฮลิไซแอบขายของนิดนึงนะครับ มีรุ่นน้องผมคนนี้ จัดมาตามที่ป้ายยาแล้วครับ เห็นราคาก็กดมาทั้งสองแบบเลยเมื่อวานลองสาย silver ว้าวมากครับเสียงดีเกินราคาไปไกลมากๆใส่สบาย 2-3 ชั่วโมงยังไม่ค่อยเมื่อยหูเลยสวยด้วยคุ้มสุดๆคืออันนี้ <laughs> น้องคนเนี้ย ไม่ใช่นักเล่นนะเขาเป็นผู้ชายทั่วๆไปที่ฟังเพลงอะไรเงี้ย เขาไม่ใช่คนเล่นเครื่องเสียงนะเนี่ยคือ feedback จากเขา คือก็อย่างที่ผมบอกแหละว่า ฟังแล้วไม่มีอะไรผิดอ่ะ แต่ถ้าผมพยายามจะจับผิดหรือว่าแบบโอ้ยเอา standard สูงๆ มาจับผิดมันอะ เบสเยอะไปหน่อย <laughs> เบสเยอะไปนิดนึงเบสแบบ มันไม่ถึงขั้น loudness นะมันเหมือนกับเราปรับปุ่มทุ้มปรับปุ่มเบสไปสัก3 โมง 4 โมง เร่งเสียงเบส treble นะครับ ประมาณนะคร่าวๆนะ เบส แต่มันก็ไม่ถึงขั้นมาท่วมจนแบบว่าเบสแบบกลบย่านอื่นหมดนะไม่ถึงขั้นนั้นนะ เบสเยอะฟังสนุก ฟังอะไรก็มีเบสอะว่าเถอะ ในขณะที่เสียงอื่นมันก็ยังเคลียร์อยู่นะอันนี้ผมจะไม่ได้รีวิวตามปกตินะเพราะว่าราคาเนี้ยไม่คงไม่ไปเทียบกับใครหรอกนะครับ หนึ่งคือแกะออกมามีเสียงแล้วไม่มีเสียงประหลาด happy ได้ละผมเกินคาดผมมากละ ที่เหลือก็เนี่ยเรื่องมาตรฐานการทำซ้ายขวาอะไรไม่มีอะไรผิดเลย ขั้วต่ออะไรดูแข็งแรงแน่นหนาดีแล้วก็ปุ่มกดตรงเนี้ยก็ใช้งานได้จริงหมดนะ ยังไม่ได้ลองไมโครโฟนท่านเอง อย่าไปซีเรียสกับมันนักเลยนะครับแค่มีเสียงก็ได้ละนะครับ จริงๆอะ แล้วก็ สายเงินผมยังไม่ลองนะอันนี้บอกกันตามตรงไม่ ถ้าบอกว่าลองแล้วเมื่อกี้ก็โกหกถูกไหมมึงยังไม่แกะซองเลยนะครับผมลองสายทองแดงแล้ว ก็โอเคแล้ว <laughs> ผมไม่ได้รู้สึกอะไรคือถ้าสายเงินก็อาจจะ ฟัง โปร่งขึ้นอีกนิดนึงทำนองนั้นนะแต่อันนี้เดานะ ยังไม่ได้ฟังอันนี้บอกกันตามตรงเพิ่งแกะเมื่อกี้ <laughs> เพิ่งแกะเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆนะ ตัวนี้หลับหูหลับตาซื้อได้เลย หลับหูหลับตาซื้อได้เลย ถ้า ไม่รักก็ไม่เกลียดครับซื้อคืองี้ถ้าเกิดที่บ้านอ่ะคุณมีคุณแม่ที่ยอมใส่หูฟัง in-ear มีลูกที่เขายอมใส่หูฟัง in-ear แล้วคิดว่าเขาสามารถ control ตัวเองได้ไม่เปิดเสียงดังเกินไปอะไรอย่างนี้นะแล้วคุณกลัวคิดว่าก็กลัวเขาบางทีนอนทับหรือเอาไปโรงเรียนแล้วหายหรืออะไรเงี้ย ตัวเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ให้เขารู้จักว่าเสียงดีควรจะเป็นยังไงนะแล้วก็ ราคาไม่แพงอ่ะเจ๊งหรือหายก็ไม่เสียดายเท่าไหร่นะครับ ส่วนความทนทานผมบอกไม่ได้ความทนทานต้องใช้กันไประยะยาวถึงจะพูดได้นะครับเพราะฉะนั้น มันยังใหม่อยู่ผมเรื่องความทนทานก็ พูดไม่ได้นะครับพูดไม่ได้ ส่วนความเรียบร้อยของงานก็อย่างที่เห็นไปนะครับ เกินราคา แล้วก็เรียบร้อยกว่าหูฟังที่แพงกว่ามันบางตัวอีก นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เยอะละเยอะแล้วสำหรับหูฟังราคา220 บาทอ่ะวิจารณ์เยอะละ